สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ
โอ้ยบอกว่าแท้
โอ้โห <laughs> ซุ่มเงียบ
สายซุ่ม
<laughs> สายซุ่มครับ นี่ครับเสี่ยเอ็ม โอ้โหกำลังใจอย่างหนาแน่นครับ พ่อๆแม่ๆม่าน อุดหนุน เสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งครับแบรนด์ รัตนาพรแบรนด์นี่ครับเสื้อ น้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับรับขายโดยพี่แองกี้แล้วก็พ่อนาริตะครับ นี่เสื้อสีเหลืองก็สวยนะครับนี่ครับ นี่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ ตอนนี้กำลังโอ้โห นี่ครับ มีสีเหลืองสีเขียวสีชมพูสีม่วง ครบสี ของ สีแดงก็มีนะครับ ครบสีของ ครบสีของตาม7วันครับ7สี7วัน7สี นี่โอ้ นี่ครับพี่น้อง
หาเรื่องให้ผมแล้ว
โอ้สีฟ้าก็สวย สีฟ้าหมดแล้วเหรอ สีฟ้า ไม่มีฟ้าอ๋ออันนั้นคือเสื้อของ นี่ครับ สามารถมาอุดหนุนได้ครับตอนนี้อยู่ที่นี่แหละปากทางเข้าหน้างานนะครับ ระหว่างที่ นี่มาอีกแล้วครับพี่น้อง ชมพูแดง นี่สีโอ้ยสีนี้สวยจังเลย นี่สีเขียว โอ้สวยสีอย่างงามเลย สีโอรส <laughs> วันนะ <laughs> นี่สีเหลือง สีเหลืองครับ โอ้ย
Yellow
<laughs> บ่ได้เล่นมุก สีเหลือง
Mango
<laughs> บ่แม่น นี่ครับ เสื้อสวยๆ นี่ มีทั้งหมด 7 สี 8 สี แดง ชมพู เหลือง สี โอรสเหรอ ใช่ไหมครับ สีชมพูอ่อน แล้วก็สีเขียว
ทุกสี
สีม่วง สีม่วงก็มีเหรอ
สีม่วงมี M มี S ม่วงชมพู
สีอ๋อ
M S
มี M มี S นี่ครับ ใครมาก็สามารถมาอุดหนุนได้ครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่เสื้อสีชมพูนี่
ตั้งเก้าละนวดอ่ะ เป็นเดน้องสองไหมครับ
ท้ายรถกระบะนะครับ นี่ท้ายรถกระบะของพ่อนาริตะ ตอนนี้น้องหญิงกำลัง ไป พบปะกับแม่แม่พ่อพ่อแม่แม่ FC ครับ นี่โอ้
ไปเปลี่ยนไป
ฮะ
พาพี่น้อง
เดี๋ยวจะ พาพี่น้องไปเบิ่งน้องอุ๋งอิงครับ เดี๋ยวสิมา อุดหนุนเสื้อพ่ออีกครั้งหนึ่ง นี่ บรรยากาศหน้างานครับ ตอนนี้ ทุกคนกำลัง รอเพื่อที่จะ ทำการแสดงตอนนี้ก็ 90% แล้วครับ สู้ๆต่อไปครับทีมงาน ตอนนี้ฝนไม่ตกครับ ฟ้าเปิดแล้ว รอแค่ทีมงาน เพราะว่าตอนวังแลงๆน่ะ มีฝนตกลงมา ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแหละครับ พอน้องอุ๋งอิงมากะ โอ้โห ฟ้าเปิด มี ดาวพร้อม เห็นฮอดดาวพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย อยากซูมให้พี่น้องเบิ่งได้เด้ กล้องโทรศัพท์ ความสามารถบ่ถึงครับ นี่ครับพี่น้อง เวทีเสร็จแล้ว ตอนนี้น้องอุ๋งอิงกับพ่อกานต์ชัยกำลัง คุยกันประชุมกัน บอสก็มาแล้วครับ บอส รถบอส นี่ครับ พ่อๆแม่ๆก็มาทยอยมาอุดหนุนเสื้อ
รอบที่แล้วพี่ได้ M เท่าเดียวเบิดวันนี้ 2XL คือแรก
ครับ สีตามนี้เลย
R
ครับพี่แองจี้
มีแต่ไซส์ M ครับคุณแม่ ของคุณแม่
<laughs>
มีแต่อันคุณ ไม่มีมีแต่ M
ใครที่ผ่านไปผ่านมาครับสามารถ มาแวะอุดหนุนได้แล้วก็บัตรหน้างานวันนี้200 บาทครับ บัตรกลุ่มปิด1วัน119 บาท 3 วัน333 บาทครับแล้วก็บัตร6วันเหมา กะสามารถเบิ่งย้อนหลังได้ครับนี่แม่หน่อยมาแล้ว แม่หน่อย <laughs> บัตรเหมา6วันสามารถดูย้อนหลังกลับไปดูย้อนหลังได้ครับ ในราคา666 บาท ครับ สามารถทักไปทางเพจ เฟซ เฮ้ย เพจ ช่อง ทางเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจใหญ่นะครับ แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ นี่ครับแม่หน่อยมาแล้ว แม่หน่อยบ่สบายนิดนึงครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว จักหน่อยน้องอุ๋งอิ๋งก็สิมา อีกเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเพื่อถึง 10,000 Subscribe ไวๆครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ